สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับตอนนี้นะครับเราขับรถบนท้องถนนเราก็ต้องระมัดระวังนะนะครับเดี๋ยวนี้มีทั้งมิจฉาชีพก็มีคนร้ายก็มีคนบ้าก็มีล่าสุดมีคนใส่แว่นขับเก๋งแดงมาสด้าไล่ชนมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ชอบ2ล้อนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ใครขับรถขวางข้างหน้าขับรถช้าเก๋งแดงใส่แว่นคันนี้ก็จะขับรถบีบแต่แล้วก็เร่งเครื่องแล้วก็พุ่งชน นะครับตอนแรกๆก,ก็นึกต่อการขับรถตามปกติประมาททั่วไปทําไปทํามานะพอเป็นข่าวในโซเชียลปรากฏว่าเข่งแดงได้อัปคดีต่างๆที่สร้าง,างวีรกรรมไว้เช่นเคยชนมอเตอร์ไซค์เมื่อกี่คันเนี่ยทำไปทํามาแล้วหลายคันหลังจากนั้นเขาก็ไปร้องเรียนที่สายใหม่ต้องรอดสายใหม่ต้องรอดก็เลยพาไปแจ้งความที่สอพาบางสีเมืองหรือไงที่นนทบุรีนะครับก็ไปแจ้งก็พยายามฆ่าคือคดีประเภทนี้มันก้ากึง่งระหว่างประมาทเลนเรในการขับรถ ประมาทบากเสียวกับเจตนาฆ่าหรือเจตนาทำร้ายก็เป็นหน้าที่ของตำรวจต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานถ้าดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยเห็นมอเตอร์ไซค์ขับอยู่ข้างหน้าช้าๆตัวเองหมั่นไส้บีบแต่แล้วไม่ทันใจแล้วก็เล่นเครื่องพุ่งชนเรงเห็นว่านะเขาหน้าจะต้องถึงแก่ความตายลดกว่าเนี่ยถ้าแบบนี้มันก็อาจจะเป็นการกระทำโดยเจตนาแล้วก็ที่ผ่านมาก็เคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วตัวเองก็ภูมิวกภูมิมใจนำไปโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กตัวเองเนี่ย นะพฤติกรรมหลายๆครั้งเนี่ยอาจจะสนับสนุนความเชื่อของผู้เสียหายได้ว่าเป็นการเจตนาทํำราา้ายหรือเจตนาฆ่าซึ่งโทษหนักนะครับเจตนาฆ่าก็โทษประหารชีวิตนะถ้าฆ่าแล้วไม่ตายก็จําจคุกตลอดชีวิตหรือจําคุก15ปีนะครับหรือเหลือ10ปีนะฮะเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็คงเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจนะครับพราขับรถบนท้องถนนนี่บางคนก็มีอาการทางจิตก็ควรจะนําไปติดคุก และถ้าฟังว่าเป็นการใช้ลดค่าคนตายเนี่ยนะครับก็ถือว่าใช้ลถในการกระทําความผิดเหมือนอาวุธก็ต้องลิฟตกเป็นของแผ่นดินและก็ควรจะเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ส่วนคดีนี้ใครผิดใครถูกก็เป็นหน้าที่ของตํารวจในการรวบรวมพยานหลักฐานส่งสารชี้ขาดต่อไปภัยบนท้องถนนน่ากลัวนะครับไม่ใช่การขับรถตามปกติอาจจะเป็นเรื่องของการขับรถไล่ฆ่าไล่แกงกันนะครับที่ผ่านมาก็มีแขกอินเดียไล่ชนมอเตอร์ไซ ตายคาที่ไปทีแล้วจาได้ไหมครับเพราะฉะนั้นภัยบนท้องถนนอาจจะไม่ใช่ประมาทก็ได้อาจจะเป็นเกตนาต่าก็ได้พี่น้องประชาชนก็ต้องใจเย็นขี่มอไซค์ก็ชิดซ้ายนะอย่าไปวิ่งขวาเดี๋ยวเจอมาสด้านะสีแดงใส่แว่นขึ้นมาเข้าหมั่นไส้ขึ้นมาท่านอาจจะตายฟรีเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกครูจุกครู